สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้นี่เรามาดูกันนิดนึง ให้ดูสีกันแบบสดๆดีกว่าให้ดูกันแบบไลฟ์สดว่าแบบเฮ้ยบางคนตอนนี้เห็นสีผมใช่ไหม ก็มีไปบอกกันว่าเฮ้ยโอ้โห เห็นสีงานนะแจ่มแม่งแจ่มแจ่มสวยๆเนี่ย จริงๆแม่งตากล้องเว้ยมันเป็นเพราะตากล้องมันถ่ายรูปเก่ง เฮ้ย เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูของจริงครับ นี่ อยากทำท่อรถแต่ยังไม่มีตังค์ มึงก็ไปเอาท่อ PVC มาใส่ก่อนไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้รถเสร็จ2คันครับนะฮะ รถเสร็จ2คันมาชมกันว่าสวยไหมผมบอกเลยว่า คันข้างหลังผมเนี่ย โคตรนานอะ ทำโคตรนานโคตรช้า นะครับแต่แบบ ถึงขนาดที่ผมแบบบอกลูกค้าว่าแบบ คุณลูกค้าครับไหวเหรอราคามันจะสูงมากเลยนะ มันจะสูงกว่าตัวรถหลายเท่าเลยแล้วก็ ตัวรถเนี่ยสภาพไม่ดีนะถ้าจะทำให้มันสวยมันใสนี่มันยากมากเลยนะ มันจะไม่คุ้มนะ ลูกค้าไม่สนครับ ลูกค้าบอกจะทำ ดูเลย ดูสันดูเหลี่ยม นี่ลอกแบบลอกทั้งคันนะ ลอกแบบแล้วรถนี่แบบว่า โอ้โห ผุอะ ดูหลังคาปะผุหลังคาไปโอ้โห เป็นไง เป็นไง ดูเหลี่ยมผมไม่ดูเหลี่ยมให้ดูสันก่อน ผมไม่ดูสันก่อน ให้ดูเส้นอ่ะให้ดูเส้นนี้ก่อน อ้าวคนดูรถเป็นจะรู้ครับดูเส้น แต่สีเนี้ยผมบอกเลยกลัวแดดนะครับ นี่ดูเส้น ผมไม่ดูเส้น ดูร่อง เป็นไง ดูร่องครับ เงินมางานเดินนะเงินเกินงานวิ่งบอกแล้ว แต่คันนี้จริงเหนื่อยนะครับเพราะว่าโอ้โห ผุทุกชิ้น โดนยำมาทุกชิ้นนะครับ ก่อนที่จะมาถึงผมเนี่ย ทุกชิ้นโอ้โห นี่ไง ได้ไหม แล้วเหี้ยนี่มาจอดเกะกะเหี้ยอะไรเนี่ยคันนี้ เกะกะมากเลย ฮะขอเข้าเฟรมตลอด เอาง่ายๆคันนี้จะเคยเห็นในรูปนะส่วนในคันขาวนะที่เห็นในรูปฝรั่งมาถ่ายนะ ผมบอกเลยอันนั้นน่ะสวยด้วยกล้องของจริง บอกเลย ก่อนที่จะทำเนี่ยโอ้โห เย้แม่ โลกสวยด้วยสีโป๊อ่ะ เบี้ยวอ่ะเอาว่าเบี้ยวอ่ะ ไอ้คันขาวเนี่ยที่เห็นฝรั่งมาถ่ายเนี่ย หยาบอ่ะพูดจริงๆ ต้องบอกว่าตากล้องแม่งสุดยอด นี่ อย่าพูดไปคันนี้นี่ลอกใหม่ทั้งคันนะ จัดทรงแบบทุกจุดนะครับมันไม่รู้จะได้ตังค์เท่าไหร่ด้วยเรื่องเรื่อยคันนี้จะได้ตังค์กี่บาทยังไม่รู้เลย เนี่ย นี่ดู ใครที่เคยเห็นไอ้คันนี้ของจริงเนี่ยมาดู แป๊บนึง นี่ดูผิว เป็นไง ผิวเป็นไงกริปไหม เฮ้ยไม่ต้องเอามามากอะรถเก่าอะขอเหอะ นะฮะ ดูผิวงานไฟเบอร์ครับ มีเวลาให้ผมอ่ะบอกเลยว่าออกมา สวยทุกคัน ครับสวยทุกคัน ดู ให้ดูร่องให้ดูร่อง ให้ดูร่อง ให้ดูเนื้อไฟเบอร์ผมไปดูเนื้อไฟเบอร์ก่อน อ้าวผมรู้ว่าคนที่ใช้รถ 90 แบบ ต้องมีแบบไฟเบอร์อะนะครับนี่ดู นี่ ดูเวลาผมเก็บงานไฟเบอร์ครับ ดูผิว อีนี่เหรอ ช่างแม่งไอ้สัตว์คันนี้ นี่เปิดราคาไปให้แล้ว 450,000 เจ้าของไม่จะเอา 460,000 ยังตกลงกันไม่จบ 460,000 จบไปปะ ลีลาเยอะเอี่ย ขายอะไรเนี่ยขายอะไรคันเหลืองขายอะไร
1.2 ล้าน
1.2 ล้าน เดี๋ยวกูพาเขาไปซื้อคันขาว
ไปเลยคันนี้ตัวท็อป
เย็ดโด
พวงมาลัยโมโม่เบาะเลคาโลล้อ BBS ครับตัวท็อปตรงรุ่นครับ
ลดได้ไหม
ลดได้ครับ
ลดได้เหลืออะไร
1,199,999
900,000 กูได้อะไรกูได้อะไร
ครับ
1.2 ล้านเหรอตกลงจบที่ 1.2 ล้านตัวท็อปนะ
1.2 ล้าน
1.2 ล้านนะฮะเฮ้ยรถหายากจริง นี่พูดไม่ได้เล่นนะพูดจริงนะรถมันหายากจริงครับ รถหายากจริง คันนี้ตัวท็อปตัวท็อป ใครอยากได้ติดต่อผมมาเลยฮะ นะฮะ ไม่รู้ว่าไอ้สัตว์ขายได้กูต้องมี 150,000 ไอ้สัตว์ กูบอกแค่นี้ มาช่องทางไหนอะคันนี้ขายออกเนี่ยต้องกูต้องมีอะส่วนรู้เห็นอะ เนี่ยแน่ นะฮะ บอกเลย สวยจริงๆ คันแดงแม่งสวยกว่า MR2 อีก นี่คันแดงเจ้าของตั้งขายอยู่มา 850,000 นะฮะ
ค่าทำสีไม่เท่าไหร่ครับ
ค่าทำสีหลักแสนคันแดง กูบอกเลย โอ้โห ลอกทั้งคันน่ะ ใช้เวลาทำประมาณ2 ปีครึ่ง แหมอ้าวซีวิกแดงใหม่ไปแล้วเหรอ ซีวิกแดงใหม่ไปแล้วเหรอ ถ่ายคลิปไว้เปล่า
อ๋อไปแล้วค่ะแล้วค่ะแล้ว
โอเค อ่ะโอเคจบเข็นเก็บเลย นี่ดูผมบอกแล้วเบรกแบรนด์เนี้ยแม่งสุดจริง โอเคนะ พอละไลฟ์แค่นี้แหละ งานน้อยเกินหนาวก็หนาวหน้าอู่งานก็มีนิดเดียว โอ้ย ว่างมากบอกเลยใครอยากแต่งรถช่วงนี้นะ ว่างเลยอะ ไม่ต้องรอคิวเลย สบายสบายมาปุ๊บทำ ปั๊บไม่ต้องรอนาน แป๊บแป๊บเสร็จ รีบเลยใครที่โอ้โหอยากแต่งรถมาเลยช่วงเนี้ย ว่าง กลางวันนี่โอ้โหเดินเล่นเลยอะเดินเล่นเลยอะนะ แล้วเวลาที่น้อยๆอย่างเงี้ย ของก็ถูกนะ รีบเลยรีบเลย นะฮะรีบเลย โอเคนะครับ ไปก่อนนะ แค่นี้นะท่อ Fortuner ผมมีตรงรุ่นนะครับท่อ Fortuner ตรงรุ่นนะครับ ปลายเป็นไทเทเนียมแท้นะครับ สูตรลั่นก็อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทสูตรเงียบเนี่ย 11,000 ครับตอนนี้ นะครับปลายเป็นไทเทเนียมแท้ๆนะครับแรงม้าแรงมากผมบอกเลย นะครับมาลองได้สำหรับท่อ Fortuner ไปจนถึง New Fortuner นะครับมีหมดแล้วก็ Everest ก็วิ่งดีนะครับท่อ 4,500 กับ 6,500 ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงรูปแบบเดี๋ยวผมพาไปดูท่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูท่อนิดนึง ท่อมันก็มีรูปแบบวัสดุหลายอย่างราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ ปิ้งกระดองไม่ทำนะครับไม่มีที่ปิ้งนะครับ ลำบากมากก็ขี้เกียจทำครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากรับมากนะครับสำหรับรถปีลึกๆมันเหนื่อยครับ มันไม่คุ้มเวลาที่ทำครับ นะนิดนึง เนี่ยครับมันก็มีท่อมันมีหลายแบบหลายราคาครับ ยังไงก็ต้องเข้ามาเลือกดูนะครับ มันมีหลายแบบหลายราคาแต่ละอันราคามันก็ไม่เท่ากัน นะครับลองเลือกดูในอัลบั้มนะครับ จัดโปรทุกรายการนะโปรไม่มีแดกครับช่วงนี้เราจัดโปรเขาเรียกว่าช่วงโปรไม่มีจะแดกนะครับ เข้ามาได้เลยครับนะฮะ เข้ามาได้เลยช่วงนี้อะไรก็ถูกนะครับ อะไรก็ถูกนะ อะไรก็ถูก ท่อ D-Max มีครับ 1.9 มีครับ เดี๋ยวให้ดูเบรกซะหน่อย อยู่ข้างล่างซะอีก ให้ดูเบรกซะหน่อย โคตรสวยอ่ะ นี่เป็นไง เบรกเป็นไง ออกไหม อ๋อ ไม่กระด้างหรอกครับไม่กระด้างหรอกครับเข้ามาใส่ได้เลยครับมันอยู่ที่คุณเลือกรุ่นอยู่ที่การปรับเซตนะครับรับรถแล้วเข้ามาที่นี่จบทุกคันครับนะครับ เบรกก็ 36,000 ใช่ไหมที่จะเอานี่ 36,000 เบลอเบลอ ปลาย Spool มีตรงรุ่นครับ GK ครับคุณ7มีนาครับ นี่6 pot 355ครับเบลอเทอร์ครับเข้ามาได้เลยนะครับ Spool GK มีตรงรุ่นนะครับ 5,000 กว่าบาทครับ นี่ครับ Spool ครับ GK ตรงรุ่นครับ GK ตรงรุ่นนะครับ มี silencer ด้วยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ 5,000 กว่าบาทครับตรงรุ่น GK ครับ ไม่ต้องรอนะครับถ้าของมีก็รีบเข้ามาเลยครับ วันนี้มีนะครับ ตรงรุ่นเข้ามาได้เลยนะครับ Jazz GK นะฮะ เฮ้ยมานี่ดิมานี่ ล้อที่มันตกมาไปทำยัง
ยังพี่
อ่ะเอาออกไปเอาลบออกไปเลย เอาลบออกไป เอาออกไปเอาไปวางตรงนั้นก่อน เร็วๆ สองวงนี่ล้ออะไร เปิดมาดูดิ ฮะ อ่ะเดี๋ยวมึงเอานี้ลงมานี่มัน19อันนี้19ยกออกเอา20ที่มาส่งวางครับอันนี้ยกไว้นี้ นะ แม่งโคตรหล่อ ดูดิ ไม่มีล้ออะไรหล่อเท่านี้มาแล้วอีกแล้วอะ ซิตี้12มีท่อผมแล้วก็รีแฟตก็อยู่ 4,000 กว่าบาทครับถ้ามีท่อผมนะ3ดอกต้องเอารถเข้ามาดูครับมาตีราคาครับ โอ้ยสวยจริงๆว่ะ ดูดิ สายปลายผมอยู่มีส่วนลดครับเข้ามาเลยครับ ท่อ CHR เริ่มต้นที่ 6,500 ครับ เบรก AP ดำกับแดงก็เหมือนกันแหละครับเพราะมันรุ่นเดียวกันครับต่างแค่สีครับ BC ก็สวย BC สวยเหมือนกันนะ สีสวยจริงๆ นะครับโอ้ Raptor ออกตัวอืดแก้ยังไงครับมาเลยฮะ Raptor ท่อ Raptor ตรงรุ่นนะครับ 11,000 บาทครับ รับรองว่ากดติดตีนมากกว่าเดิมแน่นอนการันตีครับเข้ามาลองเลยฮะ ท่อสำนักอื่นก็รับ reflash สิครับผมก็รับ reflash รถสำนักอื่นผมก็รับจูนอยู่แล้วครับไม่เกี่ยวเลยครับเข้ามาได้เลยครับ เข้ามาได้เลยครับผมก็จูนอยู่ทุกวันนะครับ นะฮะ โอเค นะครับ ส่วนราคาล้อไงก็ถามมาใน LINE แอดนะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้แต่ละลายแต่ละแบรนด์ราคาไม่เท่ากันนะครับโอเคนะ โอเคนะครับไปก่อนครับแค่นี้นะสวัสดีครับ